อุ้ยหน้าอกสวยแล้วปังแล้วไปทำทำไม ไม่เป็นฉันไม่รู้หรอกพอใส่เกาะอกมันจะไม่เห็นว่ามีเนิน เพราะว่าเราโหลดลงต่ำไม่ได้เพราะหัวนมมันจะโผล่การที่เราเกิดมาด้วยสรีระที่เป็นผู้ชายนะตำแหน่งหัวนมของผู้หญิงจะอยู่ตรงกลางของหน้าอกส่วนตำแหน่งหัวนมของผู้ชายจะอยู่ด้านข้างเราไม่ได้บอกเราเป็นผู้ชายนะแต่เราเกิดมาในร่างผู้ชายเฉยๆ
หัวนมไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะเห็นไหมหัวนมไปอยู่ข้างล่างละ คือมันมีเนินหน้าอก
สวัสดีค่ะเติ้ลนะคะถ้าใครได้ติดตามก่อนหน้านี้เติ้ลเพิ่งปลูกผมกับโรงพยาบาลกมลไปได้เมื่อปีที่แล้วนะคะครบ1ปีแล้วผมก็ขึ้นสวยมากเลยสำหรับวันนี้เห็นใส่ชุดสวยๆแบบนี้ก็วันนี้จะมาผ่าตัดอีกแล้วค่ะก็คือจะมาผ่าตัดแก้หน้าอกนั่นเองซึ่งคนรอบข้างหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยหน้าอกสวยแล้วปังแล้วไปทำทำไม ไม่เป็นฉันไม่รู้หรอกก็คือเวลาแก้ผ้ามาแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจเพราะว่า หน้าอกมันผิดรูปต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เสริมหน้าอกมา ที่ 400 cc ซิลิโคนเมนเตอร์แล้วก็เป็นทรง high profile high profile คือทรงที่มันพุ่งออกมา โด่งออกมานะคะคือพุ่งมาเลยตอนทำเราคิดว่ายัดไป นมใหญ่ๆพุ่งๆยิ่งพุ่งยิ่งสวยแต่จริงๆแล้วการเสริมหน้าอกไม่ใช่ว่ายัดเข้าไปแล้วสวยแล้วเป็นนมจะเล็กจะใหญ่ก็สวยแล้วแต่เราจริงๆมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะซึ่งปัญหาของเราอย่างแรกก็คือที่มีปัญหาหนักๆก็คือหัวนมแหงนหัวนมแหงนคือหัวนมอยู่ตรงข้างบนพอใส่เกาะอกมันจะไม่เห็นว่ามีเนิน เพราะว่าเราโหลดลงต่ำไม่ได้เพราะหัวนมมันจะโผล่บางทีใส่ชุดอะไรก็หัวนมโผล่แปะหัวนมเห็นหัวที่แปะหัวนมก่อนเลยใส่เกาะอกมาคือแบบ มันไม่มั่นใจมันรู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติการเสริมหน้าอกของทรานหรือว่าการเสริมหน้าอกของสาวประเภทสองนี่มันแตกต่างจากการเสริมหน้าอกของผู้หญิงนะคะการที่เราเกิดมาด้วยสรีระที่เป็นผู้ชายนะก็คือมันจะแตกต่างของผู้หญิงหนึ่งคือมวลกล้ามเนื้อสองคือตำแหน่งของหัวนมตำแหน่งหัวนมของผู้หญิงจะอยู่ตรงกลางของหน้าอกส่วนตำแหน่งหัวนมของผู้ชายจะอยู่ด้านข้างนะคะเราไม่ได้บอกเราเป็นผู้ชายนะแต่เราเกิดมาในร่างผู้ชายเฉยๆวิธีแก้ไขก็คือคุณหมอแนะนำว่าแก้ไขโดยการเลาะโพรงหน้าอกขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะคะให้มันมีเนื้อหน้าอกขึ้นแล้วก็เย็บโพรงหน้าอกที่มันอยู่ต่ำนะเย็บขึ้นไปอีกส่วนด้านข้างหัวนมที่มันอยู่ด้านข้างคุณหมอก็จะเถิบซิลิโคนมาด้านข้างมากขึ้นเพื่อให้หัวนมอยู่ในตำแหน่งที่กึ่งกลางคุณหมอกมลก็ทุกคนก็รู้ว่าเรื่อง transgender เรื่องทานอะไรคุณหมอเก่งอยู่แล้วนะคะมันก็เป็นประสบการณ์ของคุณหมอมากกว่า 20 ปีที่คุณหมอมีมาคุณหมอก็เห็นหน้าอกของหลายคนแล้วก็สังเกตก็เลยมีเทคนิคนี้ขึ้นมานะคะเรียกว่าปรับรูปร่างให้เป็นผู้หญิงต่อมาปัญหาที่2ของเรานะคะก็คือปัญหาหน้าอกตั้งอย่างที่บอกว่าเสริมมาด้วยทรง high profile ทรงพุ่ง มันก็เลยจะตั้งมากๆตั้งในที่นี้หมายความว่าไงก็คือใส่เสื้อยืดก็เห็นว่าเป็นนมตั้งออกมาบางทีอยากแค่ใส่เสื้อยืดมันก็ดูโป๊แล้วอะบางทีใส่เสื้อรัดก็เห็นเลยว่ามันตั้งคือมันพุ่งออกมาหรือมันดึงดูดสายตามากเรารู้สึกว่า มันไม่ธรรมชาติหน้าอกธรรมชาติก็คือมันต้องคล้อยต้องสวยต้องหันข้างมาแล้วตัวไม่หนาจริงๆไม่ได้อยากได้เล็กลงแต่ว่าอยากลดความตั้งของหน้าอกลงมากกว่าคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนทรงของซิลิโคนจากทรงที่เป็นพุ่งตั้งก็เป็นทรงที่มันเล็กลงเป็นทรง moderate เป็นทรง low profile ลงนะคะแล้วก็ส่วนซีซีก็ลดลงได้นิดหน่อยนะคะก็จาก400ก็เหลือ360 ซีซีปัญหาที่3ก็คือปัญหาหัวนมชานะคะไม่ใช่ชากาแฟอะไรนะปัญหานี้ก็คือเสริมหน้าอกมา3ปีแล้วไม่เคยมีความรู้สึกที่หัวนมเลยคุณหมอก็บอกว่าถ้าแก้แล้วก็ลดไซส์ไม่ให้มันตึงไม่ให้มันกดทับเส้นประสาทมากเกินไป ก็มีโอกาสที่หัวนมจะกลับมาได้นะคะแต่ว่าน้อยมากเราก็ภาวนาว่าถ้าแก้ครั้งนี้ให้หัวนมให้ความรู้สึกมันกลับมานะคะปัญหาที่4ปัญหาสุดท้ายแล้วค่ะปัญหาที่สาวๆหลายคนกังวลว่าอุ๊ยทำมาแล้วจะเกิดแผลเป็นไหมคะนี่เลยค่ะเป็นค่ะของเรานี่เป็นเพราะว่า อาจจะขึ้นอยู่ที่วิธีการเย็บหรือว่าวิธีการดูแลของเราด้วยซึ่งแบบว่ามันเป็นแผลเป็นที่ใหญ่มากแล้วก็นูนชัดเจนเลยแล้วรู้สึกว่า คลำมานี่คือเห็นแผลเป็นก่อนเห็นนมก่อนเห็นหัวนมอะไรอีกอะคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนฝากเอาใจช่วยด้วยนะคะจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วจะออกมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในห้องผ่าตัดเป็นไงบ้างน่ากลัวไหมตื่นเต้นไหมฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไปละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 7 วันหลังจากแก้หน้าอกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตัดไหมที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มา follow up อาการอะไรต่างๆ ซึ่งหน้าอกสวยมาก ก็คือมันเข้าที่แล้ว ตอนนี้ก็คือแบบว่าเรามีเนินหน้าอกแล้วนะคะ เห็นไหม นี่หัวนมไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ เห็นไหม หัวนมไปอยู่ข้างล่างละ คือมันมีเนินหน้าอก มันมีสวยมาก แล้วก็รู้สึกว่า ขนาดว่าเพิ่งทำได้แบบ 4-5 วัน เราใส่เสื้อได้ปกติแล้ว เพื่อนทักว่าดูผอมลง หลังจากตัดไหมเสร็จ ตอนตัดไหมก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากนะคะ แค่ยิบยิบนิดๆหน่อยๆ ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือคุณหมอให้ใส่ support ไว้อยู่ ช่วยรับน้ำหนักหน้าอก ส่วนอันนี้ก็คือต้องรัดให้หน้าอกขึ้นไปนะคะ เพราะหน้าอกเก่าก็คือมันอยู่ต่ำมาก ต้องรัดให้มันดันขึ้นไป มันจะไม่มีเนินหน้าอกนะนี่ตรงนี้ จริงๆคุณหมอก็เย็บล็อกฟิกชันให้แล้วแหละว่าให้มันขึ้นไป แต่ว่าคุณหมอว่า กันไว้เผื่อไว้ดันไว้ ดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็ครบ 2 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่แก้หน้าอกไปตอนนี้คือ happy มากว่าจะใส่ชุดไหนก็มั่นใจเห็นไหมคะ หลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าตัดวันนั้นนะคะ ก็พักฟื้นประมาณ 3-4 วันก็ใช้ชีวิตได้ปกติก็คือหายเจ็บคือประมาณ 3-4 วันก็คือดีกว่ารอบก่อนรอบก่อนคือเจ็บแบบ 14 วันครึ่งเดือนอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็คือ 4-5 วันก็คือหายเจ็บแล้ว ส่วนผลลัพธ์คือดีมาก แผลเป็นก็แบบไม่มีแล้วเป็นตอนนี้ก็คือเป็นขีดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แผลเป็นหายไปหมดแล้ว ทรงรูปทรงก็แบนลงเห็นไหมจากพุ่งๆที่ตัวใหญ่ๆตอนนี้ก็คือแบนลงดูผอมลง ส่วนไซส์ก็คือพอดีมาก คือไม่ต่างกันมากนะนี่รู้สึกว่าไซส์จริงๆ คือไม่ต่างกัน อันก่อนมันจะพุ่งออกข้างหน้า แต่อันนี้คือจะพุ่งออกด้านข้าง แล้วก็หัวนมเราอยู่ตรงกลางมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวนมนะคะ จากที่หัวนมลอยอยู่ข้างบนไม่มีเนื้อหน้าอก ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็น มีเนื้อหน้าอกเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เนื้อหน้าอกสวยมาก แล้วก็หัวนมอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญไปเจอเพื่อนมาแล้ว ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน เพื่อนทักเป็นเสียงเดียวกันทุกคนว่าผอมลง ทั้งที่ไม่ได้ผอมลงนะคะ คือไปแก้หน้าอกมา แต่ว่าด้วยลดทรงลดไซส์แค่จาก 400 เป็น 360 แล้วก็ลดทรงแค่ทรงนะคะ ยังทำให้เราดูผอมดูแบบเข้าหุ่นเข้ารูปร่างมาก รู้สึกว่า happy มาก อยากจะฝากว่าการเสริมหน้าอกแต่ละครั้งให้คิดดีๆนะคะ ไม่ได้คิดถึงความปลอดภัยอย่างเดียว ให้คิดถึงความสวยงามของหน้าอกด้วย แต่พอทำมาแล้วเกิดปัญหาอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้ ก็คือต้องกลับมาแก้ต้องเจ็บตัวอีกรอบ ต้องเสียเวลาพักฟื้นอีกรอบนะคะ ก็วุ่นวายเนาะเสียเงินอีกรอบอะก็คือว่าแนะนำว่าให้เลือกที่ดีๆนะคะ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ฝีมือที่สำคัญรูปทรงแล้วก็รูปลักษณ์ของหน้าอก คุณหมอก็เชี่ยวชาญในการผ่าตัดมามากกว่า 20 ปีแล้วนะ ถ้าใครรู้จักคุณหมอกมลก็จะรู้ว่าคุณหมออยู่ในวงการมานานเป็นศัลยแพทย์อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ ก็แนะนำที่โรงพยาบาลกมลเลยนะ ก็จะได้หน้าอกที่สวยสมส่วนแบบนี้นะคะ สุดท้ายขอฝากไว้คำหนึ่งนะคะ การเสริมหน้าอกไม่ใช่แค่การยัดซิลิโคนเข้าไปตึ้งแล้วสวยนะ การเสริมหน้าอกเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องเสริมให้เข้ากับรูปร่างรูปทรงของเรานะคะ